ที่ เฮาต้องไปเนาะบ่ฮู้เนาะคันเฮาบ่ไปนี่ญาติพี่น้องเฮาสิบ่ได้กินข้าวเนาะ หาเพิ่นนั่นเป็นจั่งใดน้อพี่น้อง มีคนเข้ามาบ่น้อ มามาพี่น้องมาทักทายกัน แต่บ่ฮู้ว่าสิมีอดีตขึ้นมาก็พอได้เบิ่งย้อนหลัง เน็ตบ่ดีบ่ฮู้เป็นเป็นบ่บ่ฮู้เป็นจั่งใด เน็ตกูหนูก็หายไปเอ้าอั่น ไปเฮ็ดนำเพิ่นคักโพดอีแม่บางเที่ย แต่ว่าบางเที่ยไปเห็นนั่น เป็นซุมเขาเฮ็ดได้ได้บ่มื้ออื่นนะมื้ออื่นบุญข้าวสากเนาะบ่ฮู้เนาะ ว่าสิมาอันว่าสิมาชวนเชิญ พี่น้องอั่น ไปเฮ็ดนำเพิ่นคักโพดอีแม่บางเที่ย แต่ว่าบางเที่ยไปเห็นนั่น เป็นซุมเขาเฮ็ดได้ได้เฮาไป เฮ็ดบุญมื้ออื่นบุญข้าวสาก เอาไปไสแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะเอ้าปะหูก็บ่เห็นเนาะปะหูยังอยู่นำหนูบ่ แต่หนูบ่เห็นเด้เห็นไอ้อ้อยเว้าหนูก็เป็นกันค้านเด้ มันเป็นจังไดดอกเป็นเอาไปเอามาเป็น คือจังเฮานั่นผลแหมคือค่ะสวัสดีเนี่ย สวัสดีเพื่อนในห้องค่ะไม่รู้ว่าใครเข้ามามั่ง แสดงตัวได้จ้า ป่า ป่าถ้ำขึ้น เอาไว้นั่นล่ะเฮาก็ลงไปเรื่อยๆของเฮา คิดมันก็ลงบ่คิดมันก็บ่ลงเห็นไหม ติดแดงก็ซ่างมัน ค่ะสวัสดีเนี่ย สวัสดีเพื่อนในห้องค่ะไม่รู้ว่าใครเข้ามามั่ง แสดงตัวได้จ้า ป่า ป่าถ้ำขึ้นบอกยายดู ถ้าไอ้หนุ่ยมันก็บอกว่าจะ ลงไปโลดลงไปที่ว่าภาพยายไหม ภาพยายภาพเก่าๆบ่มื้ออื่นนะมื้ออื่นบุญข้าวสากเราบ่ฮู้เนาะ ว่าสิมาอันว่าสิมาชวนเชิญ พี่น้องอั่น ไปเฮ็ดนำเพิ่นคักโพดอีแม่บางเที่ย แต่ว่าบางเที่ยไปเห็นนั่น เป็นซุมเขาเฮ็ดได้ได้เขาว่าสิบ่ลงลุเพลง แต่ว่าก็บ่ลงเพลงบัดม่วนๆซะเดะล่ะเพิ่นลงเพลง ลงเพลงกับหมู่นะ มาเบิ่งหมู่อยู่แต่ว่าหั้งบ่บ่ค่อยลง ที่เลยวัน <laughs> ไปวัดบ่หาบกับตาค้อนกระบุงมาเนาะปะหัว ยังบ่ออก ยังบ่นั่นล่ะลงไว้เนี่ยปะฮู้ ลงไว้ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งโดนไปเนาะพูดถึงนะเฮาก็คิดไปทางหน้าเนาะปะฮู้เนาะ โดนไป เฮาบ่ต้องกดดันเจ้าของแม่นว่าก็คือเฮ็ดเล่นๆไปเฮาบ่ต้องไปหวังอิหยังเลยแหมปะฮู้ว่าบ่ บ่ต้องหวังอิหยังเลยแต่ว่าก็เฮ็ดไป เฮาก็ได้เบิ่งย้อนหลังจังซี้นะหนูคิดว่าเด้ปะฮู้คิดว่าสิเฮ็ดแบบนั้นแหมคิดว่าสิเอาถ่ายรูปผู้นั้นผู้นี้ อันจังแล้วย้อนเฮาเบิ่งย้อนหลังจังซี้นะกลับขึ้นมาเบิ่งย้อนหลังก็เลยว่าเออส่ำนี้เพิ่นอายุช่วงนี้ก็หน้าตาเป็นจั่งซี้เนาะจังซี้นะหนูคิดจั่งซี้เด้ นั่นล่ะ บ่ฮู้ เอา หนูอยากเว้าหลายความกว่านี้อยู่เด้ แม่นจ้ะเสียงขาดๆหายอีหลีแต่สั่นหนูก็ เน็ตบ่ดีไหมจ้าหายแป๊บๆนี่ อัน จัง ใหญ่อายเห็นไหมถ่ายไว้ถ้าเบิ่งแหมปะฮู้ บัดนี้โดนไปหาว่าเอ้า นี่อายุเพิ่นซ้ำจ้าจ้าเนาะปะฮู้เนาะเอาแค่นี้ล่ะจ้าเพราะว่าเน็ตบ่ดีเลยเอามือรุ่นเอามือรุ่นแล้วกันเนาะจ้าเนาะ มือรุ่นก็บอกกันใหม่ อย่าคุยหลายอย่างก็ดีอยู่เด้แต่มื้อนี้เน็ตบ่ดี ไปฮอดไสแล้ว เห็นนั่น ไอ้อ้อยมันก็ออกไปเด้อเด้ มันว่าเฮาไป เฮ็ดบุญมื้ออื่นบุญข้าวสาก เอาไปไสแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะเอ้าปะฮู้ก็บ่เห็นเนาะปะฮู้ยังอยู่นำหนูบ่ แต่หนูบ่เห็นเด้เพิ่นซ้ำนี่จังซี่นะหนูคิดจังซี่เด้ว่าที่นี่หนูสิคิดไปแล้ว ตอนสมัยนี้เพิ่นอายุซ้ำนี้โดนไปอายุอนาคตข้างหน้าไปแล้วสิเฒ่าซ้ำใดหาบกับตาค้อนกระบุงมาเนาะปะฮู้ ยังบ่ออก เป็นเป็นมื้อที่ เฮาต้องไปเนาะปะฮู้เนาะคันเฮาบ่ไปนี่ญาติพี่น้องเฮาสิบ่ได้กินข้าวเนาะ หาเพิ่นนั่นนั่นล่ะลงไว้แม่ปะฮู้ ลงไว้ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งโดนไปเนาะพูดถึงนะเฮาก็คิดไปทางหน้าเนาะปะฮู้เนาะ โดนไป ยังบ่ออก ยังบ่ออกอีหยังปะฮู้หนูก็งง <laughs> มีมาผู้เดียวเอามีสามตาสวัสดีเป็นเป็นมื้อที่ เฮาต้องไปเนาะปะฮู้เนาะคันเฮาบ่ไปนี่ญาติพี่น้องเฮาสิบ่ได้กินข้าวเนาะ หาเพิ่นนั่น โอ้ปลาเฮ็ดคันบักเบงบ่จ้า อุ้ยคุณดวงพรฝันดีค่ะโอ้สินอนแล้วบ่จ้าทางนี้หัวตะไลไล่ข้าวนึงเด้อจ้าบ่ไล่ดนหนูคิดว่าหนูสิโล่งแบบนี้สิแม่ปะฮู้หนูสิไปหาลูก ลูกผู้เฒ่าเก่าๆผู้ผู้ผู้เฒ่ามันเก่าๆแล้วผู้ลูก โอ้ปลาเฮ็ดคันบักเบงบ่จ้า อุ้ยคุณดวงพรฝันดีค่ะโอ้สินอนแล้วบ่จ้าทางนี้หัวตะไลไล่ข้าวนึงเด้อจ้าบ่ไล่โดนนั่นล่ะลงไว้แม่ปะฮู้ ลงไว้ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งโดนไปเนาะพูดถึงนะเฮาก็คิดไปทางหน้าเนาะปะฮู้เนาะ โดนไป ออกไปแล้วบ่ จ้าไปทำบุญมื้ออื่นจ้า เกิดอีหยังขึ้นเนาะคือบ่เห็นเมื่อกี้คือเห็นแต่ว่ามื้อนี้ก็ลงอยู่ดอกลงสองคลิปอยู่ไปวังแลงน่ะ บ่ปะฮู้แม่นคือกันบ่ วังแลงหนูไปอั่นหายายหนูก็เลยได้สองคลิปอยู่ หายไปเน็ตบ่ดีเลย ว่าแต่บ่ผิดกฎจ้าวันแต่ละปะฮู้แต่ว่า โอ้ปลาเฮ็ดคันบักเบงบ่จ้า อุ้ยคุณดวงพรฝันดีค่ะโอ้สินอนแล้วบ่จ้าทางนี้หัวตะไลไล่ข้าวนึงเด้อจ้าบ่ไล่โดนหม้อขึ้นมาอยู่ปะฮู้ หนูว่าสิมาไล่อั่นพ่อได้สตอรี่แม่ปะฮู้ หนูว่าสิมาไล่พ่อได้สตอรี่หม้อขึ้นมาอยู่ปะฮู้ หนูว่าสิมาไล่อันพ่อใดสตอรี่แม่ปะฮู หนูว่าสิมาไล่พ่อใดสตอรี่แล้วย้อนมาเบิ่งย้อนหลังสินะกลับขึ้นมาเบิ่งย้อนหลังก็เลยว่าเออซ้ำนี่เพิ่นอายุช่วงนี้ก็หน้าตาเป็นสิเนาะจังซี่นะหนูคิดจังซี่เด้ นั่นล่ะ ปะฮู ไปฮอดไสแล้ว เห็นนั่น ไอ้อ้อยมันก็ออกไปเด้อเด้ <laughs> มันว่า เอาไว้นั่นล่ะเฮาก็ลงไปเรื่อยๆของเฮา คิดมันก็ลงบ่คิดมันก็บ่ลงเห็นไหม ติดแดงก็ซ่ามัน <laughs> โอ้อันเน็ตบ่ดีเลยแม่จ้าเฮ็ดจั่งใดน้อฮึหนูสิเซาก่อนน้อ มื้อนี้ปะฮูไลฟ์บ่ มี โอ้ปลาเฮ็ดคันบักเบงบ่จ้า อุ้ยคุณดวงพรฝันดีค่ะโอ้สินอนแล้วบ่จ้าทางนี้หัวตะไลไล่ข้าวหนึ่งเด้อจ้าบ่ไล่ดูจัง ใหญ่อายเห็นไหมถ่ายไว้ถ้าเบิ่งแหมปะฮู บ่ถึงโดนไปค่ะว่าเอ้า นี่อายุเพิ่นส่ำหาบกับตาค้อนกระบุงมาเนาะปะฮู ยังบ่ออก แต่ว่ามื้อนี้ก็ลงอยู่ดอกลงสองคลิปอยู่ไปวังแลงน่ะ บ่ปะฮูแม่นคือกันบ่ วังแลงหนูไปอั่นหายายหนูก็เลยได้สองคลิปอยู่หมดมั่วเมื่ออาชีพหมดหมดเจ้าหนูว่าผิดบ่ แล้วอันมันปิดแล้วนะ หนูก็ถามพี่น้องนะว่าบ่ปิดดอก เฮาก็ได้เบิ่งย้อนหลังสินะหนูคิดว่าได้ปะฮูที่ว่าสิแบบนั้นไหมที่ว่าสิเอาถ่ายรูปผู้นั้นผู้นี้ อันจังส่วนพี่นุไปนำเด้อมื้ออื่นไปวัดน่ะ ไปพ้อกันอยู่วัดพุ่นละ หนูก็ว่าซั่นล่ะปะฮูหนูว่าสิเฮ็ดเบิ่งไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ เอา หนูอยากเว้าหลายความกว่านี้อยู่เด้ แม่นจ้ะเสียงขาดๆหายอีหลีแต่สั่นหนูก็ บ่ดีเลยแม่จ้า เอาส่ำนี้เนาะปะฮูเนาะเน็ตบ่ดีเลยจะว่าเป็นจั่งใดเที่ยวเที่ยวปิด จ้าเที่ยวดับจ้า โอ้ปลาเฮ็ดคันบักเบงบ่จ้า อุ้ยคุณดวงพรฝันดีค่ะโอ้สินอนแล้วบ่จ้าทางนี้หัวตะไลไล่ข้าวหนึ่งเด้อจ้าบ่ไล่ดู โอ้ปลาเฮ็ดคันบักเบงบ่จ้า อุ้ยคุณดวงพรฝันดีค่ะโอ้สินอนแล้วบ่จ้าทางนี้หัวตะไลไล่ข้าวหนึ่งเด้อจ้าบ่ไล่ดูสินะลงลงไปแต่เบิ่ง ลงไปแต่เบิ่งหนูว่าเวลาโดนไปจังซี่นะโดนไปเฮาโดนไปมันก็สิมีอดีตเนาะอดีตขึ้นมาคนสองคนมาเบิ่งสองคนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าผู้ใดมาเบิ่งแต่ว่าเน็ตบ่ดีเลยมันสิลงนอ พี่น้อง มื้ออื่นบุญข้าวสากเด้อจ้า พากันไปวัดเด้อจ้าเด้อมื้ออื่น เห็นไอ้อ้อยเว้าหนูก็เป็นกันค้านเด้ มันเป็นจั่งใดดอกเป็นเอาไปเอามาเป็นนั่น คือจั่งเฮานั่นโพดแหมคือหม้อขึ้นมาอยู่ปะฮู หนูว่าสิมาไล่อั่นพ่อใดสตอรี่แหมปะฮู หนูว่าสิมาไล่พ่อใดสตอรี่พากันไปวัดเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดบุญจ้าไปบุญเฮ็ดบุญหาญาติพี่น้องเฮาผู้เพิ่นหมอขึ้นมาอยู่ปะฮู้ หนูว่าสิมาไล่อันพ่อใดสตอรี่แม่ปะฮู้ หนูว่าสิมาไล่พ่อใดสตอรี่ โอ้จ้าเสียงขาดขาดเพราะว่าเน็ตบ่ดีปะฮู้เน็ตบ่ดีเลย โดนไปจังซี่หนูก็จะจะเบิ่งย้อนหลังโดนไปทางหน้าที่พอหมอขึ้นมาอยู่ปะฮู้ หนูว่าสิมาไล่อันพ่อใดสตอรี่แม่ปะฮู้ หนูว่าสิมาไล่พ่อใดสตอรี่ โอ้ปลาเฮ็ดคันมักเบงบ่จ้า โอ้ยคุณดวงพรฝันดีค่ะโอ้สินอนแล้วบ่จ้าทางนี้หัวตะไลไล่ข้าวหนึงเด้อจ้า